จะเริ่มแกะท่าเต้นเหรอ <laughs> กูกลัวกลัวได้เห็นน่ะ
เห็นแน่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราเพื่อนข้างบ้าน
บ้าน
โอเค วันนี้
จะ react สอน react ค่ะ เป็น MV ใจมันรู้สึกค่ะ
ค่ะ อืม
by Nadao Dancing ซึ่งก็มีอยู่แค่3คน
อืม อืม ใช่ มีอยู่สามคน ก็คือมีเพื่อนๆ
ประธานบริษัท
ประธาน เลขาเฮลิยิกอยู่ในนี้เหรอ
เออ
อ่ะ จริงๆมีเพื่อนๆอ่ะคอมเมนต์มาว่า Nadao Dancing เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนาะพอ
อืม
search เข้าไปก็เจอสามคนนี้นะคะ ก็เป็นวันนี้ก็เป็นการ react สอน react อีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูเขา react
อืม
เพลงของ
เจเลอร์
เจเลอร์กับพาริสโอเค
พาริส
งั้นไม่เสียเวลาละ ไปดูกันเลยค่ะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจเลอร์พาริสเดี๋ยวมาเจอสกายบิวกินเรียกได้ว่าทำได้มากกว่านี้
อ้าวแล้วพีพีอ่ะ
เอามันก็ดูทีนึง
ไม่รู้ไม่ต้องใส่แว่นนะ เรามาพบกับพวกเรานะครับ
มองหน้ากันก็
ก็
เจ๊งแล้วอ่ะ
เรียกว่า
เจ๊งก่อนแล้วอ่ะ
อย่ามาดูถูกนะอย่ามาดูถูก
คุณเป็นใครคุณเป็นใคร
ผมนะครับผมเป็นประธานของ
บิวใส่อย่างนี้ดูตัวเล็กมากเลย
Nadao Dancing นะครับ
เนาะใส่สีดำ
ครับผม
ชื่อนี้ที่ไม่มีใครอยากจำนะครับ
น่ะ
แล้วผิวเขาแทนด้วย
นะวันนี้ผมเป็นรอง
คุณนะฮะ
เนาะต้องดูแบบ
ประธานนะครับผม
แล้วคุณนะ
ลองประทาน
ฉันเป็นอะไรนะ
เลขาเลขาเลขา
เป็นเลขา
เลขาคิม
วันนี้เราก็จะมาตรวจงานใหม่นะครับผมของทาง Nadao Music ส่งมาให้ช่วยพูฟ
บริษัทนี้เลขาสวย
จริงๆนี่เพิ่งได้ไฟล์มานี่เป็น draft แรกนะฮะเดี๋ยวตรวจดูก่อนถ้าผ่านเนี่ยเดี๋ยวจะทำเรื่องส่งไปให้ผู้
ไอ้ยะ
ใช่
บริหารของฝั่งเขาตรวจนะฮะ
ขี้เวอร์นะสกายนี่นะก็
ใช่
ใช่ฮะนี่เราแค่มาเช็คงานดูว่า
เป็นคนขี้เวอร์นะ
จริงๆเราก็จะโฟกัสของ
ขี้อู้ไปเรื่อยอะ
part ที่เราถนัดก็คือเรื่องเต้นนั่นเองเรื่องเต้น
เรื่องเต้น ใช่เรื่องร้องอะไรอย่างนี้เราอาจจะแบบไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ
ก็คือ เป็น expertise field ของเราเลยนะครับผม
ใช่ใช่ฮะ
ด้วยความมาอยู่ข้างสกายเนาะแล้ว
อ่ะเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยนี่ใครอ่ะมันเป็นใครอันนี้สองคนนี้ใคร
สกายตัวเล็ก
นี่เป็นดูโอไงดูโอคู่หูของ
ดูโอใคร
JAYLERRxPARIS
เฮ้ย
เอาใหม่สิ
JAYLERRxPARIS
มันเต้นเป็นด้วยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห พวกเราเต้นเยอะเต้นเป็นด้วย
ว่าเขาอะตัวเองนะ
เต้นเป็นด้วยเหรอ
ตัวดีเลย
อะไรเจเลอร์พาริสเดี๋ยวมาเจอสกายบิวกินนะ
ไอ้
ดูโอ
นี่มันยกแขนนี่มันตรงจังหวะเลย ดูสักที
บอกตัวเองหรือเปล่า
มาเริ่มเลยนะ
เหมือนดูหม่ำแท่งโหน่งเยอะอะบิวกินอะ
ไอ้สองคนนี้นี่ใช่นี่หว่า
เออว่ะ
ใช่ดิ
เออใช่
นูส
Actor Room
ฉันรู้เรื่องไม่ถูกว่าฉันจะดูอะไร
นี่เดินกันโอลหม่านเลยนะ
ฉันดู react ก็แล้วกัน
พอเขาถ่ายแล้วถึงจะมาเดินกันบ้าวะเนี่ย
คือตอนนี้ตาฉันแบบอย่างนี้
พัด
อ่า เกลียด มันเป็นคนอย่างนี้อะ
Chorus chorus
อะไรที่ไม่เข้าพวกอะคือพีพีอะ
Move
ไม่ได้มาบ้านกับเขาเลยลูก
มาแล้ว
โอ้ยถ้าเต้นดีนะ พี่พี
สเต็ปเป็นไงสเต็ป
เพราะจัง
ธรรมดาธรรมดา นี่แค่แบบสเต็ปเบา
สุดธรรมดาธรรมดา
สเต็ปขาเป็นไงสเต็ปขา
เรียกได้ว่ามันได้มากกว่านี้
ได้มากกว่านี้
ได้มากกว่า
ดูแล้วยังไม่ค่อยเรียกว่ายังไม่ค่อยคล่องเลยอะนะ
ใช่ใช่
ทำให้เขาดูทีนึง
เอ้า แต่คุณอ่ะเป็นเรื่อง main dance นะ
main dance ก็มา
งานว่าคุณจะไปอยู่ใน
จริงๆสเต็ปขาเนี่ยมันเนี่ยเดี๋ยวย้อนไปดูที มันดูแล้ว
โอ้ละเอียดอะตรวจงานละเอียดมาก
เต้นไม่ค่อยเป็นอ่ะสองคนเนี้ย
จะให้มันจบไม่ได้นะ ยอมนะ
มันเต้นไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ดูขาดี อ่ะเขามีกระโดดนะเนี่ยดึงๆนะ
อุ้ย
อ๋อมันจะเป็นสเต็ปแบบปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
นี่
หลับ
กูอยากเห็นนะลูกเหอะ
ไปต่อเลย นี่โอ้โหเป็นที่ไว้
MV สีสวยเนาะ
ดีดีอ่ะ
คุณเป็นนักร้องคุณร้องไปด้วยดิคุณเป็นนักร้อง
ผมมาดูเต้นวันนี้ผมมาดูเต้น
นี่ คงโดนลิขสิทธิ์แหละกูว่าคลิปนี้เพลงยาว
คุณนะเนี่ย
เฮ้ย
ทำไมต้องใส่แว่นอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้
ทำไมต้องใส่แว่นนะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไง
โตด้วย
ไม่ใช่พี่บอลน่ะทำไมต้องใส่แว่นตอนเดินเข้ามาอะไรเงี้ยใส่แว่นทำไม
ต่อ
นี่
เซลใหญ่มาก
อะไรอ่ะ
ถอดแว่นแล้วหลีตายก็เซลเขา
เต้นให้ใครดูคนก็ไม่มี
โน้ตไงโน้ต
อ๋อ
โน้ตไง
โอ้ย โอ้ยลุงสมหมายล่ะ ปึ้งขอห้องมันลุงสมหมายก็เหรอมึง
ไม่เตะตัดขานะ
จริงๆถ้าเต้นก็ดีอยู่นะ เพลงเนี้ย
หรอดูเขา react เลย
ฉันก็ดูรวมๆ กูรอแหละรอให้
รอให้ลุกเลย
รอให้ลุกแล้วแหละกูอยากเห็น
น่าจะคล่องน่าดู เดี๋ยวกินเนาะ
พี่พีเนี่ยฉันไม่ค่อย
เป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า
เอาจริง เอาจริงท่าเต้นเพลงเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันแค่จะงงตอนขา
เริ่มแก่ท่าเต้นแล้วมึง
งงยังไง
อู้อย่างเงี้ย
โอ้
อู้
ทำตาเหลืองตาตีด้วย
เนี่ยเนี่ย
เริ่มเลยถ้าเธอพร้อม that shake
เงย
เทเลอร์เหรอ
เข้ากันได้ดีอยู่ด้วยกันสองคนแล้วดีดี
ไม่เปิดตอนแบบถอดแว่นต้องมีแบบหลีตานิดนึง
เออหรือตายแล้วหนึ่งแสงมันแยงตา
ปาริสปาริสใช่ใจมันรู้สึกเหรอ
ใจมันรู้สึก
สนุกมากมายไรสิ่งกีดขวางได้
ลองมายิ้มไปด้วยครับแบบ energy บวก
อย่างเงี้ย
ก็ฉันเอาไว้
เว้ย
ไว้ ถึงชั่วโมง
สงสารลูกอะ
ใส่แว่นไงใส่แว่น
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
ถอดออกมา
เห็นไหม อ่ะสรุปเลยเป็นยังไง MV ใจมันรู้สึกนูด
เต็ม10ให้9.9 หัก 0.1 เพราะว่าทำได้ไม่เท่ามาตรฐานของบริษัทเรา
อี
จบแล้ว
ก็ฝากติดตามนะครับ MV ใจมันรู้สึกนูดนะครับที่ YouTube NadaoMusic นะครับ
รู้สึกมีสาระที่สุด
แล้วก็สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับ
โอ้ยไม่อย่าทำอย่างนั้นเอา
โชนุดหน่อย โชนุด
เฮ้ย
โชนุดหน่อย
ไม่เห็นไอรอนแมนเลย
กูอยากให้ขึ้น
นี่มาแล้วนี่
กูอยากให้ขึ้น โอ๊ยอะไรอ่ะ จบไม่ได้ โอ๊ยมึง โอ๊ยเขาไม่ไหวอ่ะ แบบว่าอยากให้ขึ้นตอนเต้นอ่ะแล้วก็ให้ขึ้นเพลงจริงเขาอยู่ข้างล่างเลยว่าจะได้สักกี่ท่า โอ้โห
มันเหมือนท่าออกกำลังกาย
เหมือนคนแก่อ่ะแบบที่กำลังแบบมันค่อมๆหน่อยอ่ะแบบไม่มีเรี่ยวแรงอ่ะคือบิวกินน่ะ
พี่ พีเดินออกจากเฟรมไปเลย
ไปเลยฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของฉันอ่ะพีพีบอกอย่างนี้อ่ะฉันไม่ควรยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วแบบบิวกินน่ะเป็นอะไรที่ เป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากแต่จังหวะการเต้นไม่ได้เลย
ก็เป็นสาย balance นั่นแหละดีละ
แล้ววันนี้เขาบอกว่าเขามาเป็นเมนเต้น เต็ม10แม่ไม่หักเลยลูกความมั่นหน้า
แต่ใส่สีดำแล้วดูผอมมากอะ
ดูผอมแล้ว
ทั้งกางเกงเสื้อ
น่าจะไม่ได้จัดแสง balance ให้ลูกกับเขาใจใช่ไหมควรจะเพิ่มไฟนิดนึงนิดใส่เสื้อดำแล้วก็ด้วยความที่ผิวเข้มแล้วก็สกายกับพีพีขาวๆไง ว่าพีพีขาวแล้วสกายก็ขาวเหมือนกันเนาะแล้วไปเปิดเสื้อไปเปิดแขนเสื้อน้องอะไรยังไง
อืม
เดี๋ยวลุงสมหมายก็ด่าหรอก <laughs> คลิปนี้ยืนยันได้ว่านี่คือลุงสมหมาย ดูแก่ดูเงื้องาดู โอ๊ยตายละลูกอ่ะก็จบไปแล้วสำหรับการดู Nadao Dancing นะคะก็สนุกตลกดีนะคะเรียกเสียงหัวเราะให้เราได้ โอเคไว้เรามาเจอกันใหม่นะคะในคลิปของ Billkin PP คลิปหน้าเนาะว่าจะเป็นอะไรสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วค่ะบ๊ายบาย